สวัสดีค่ะ คิดเช่นง่วนเชียง เมนูวันนี้ทำเพราะอยากกินมาก กุยช่ายญวน ไปดูส่วนผสมแล้วไปทำกันดีกว่า เรามาผสมน้ำจิ้มกันก่อน ใส่ง่วนเชียงซีอิ๊วหวานที่ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย แถมผลิตจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาติอีกด้วย ง่วนเชียง ซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียว น้ำตาลทราย เกลือ น้ำส้มสายชู คนให้เข้ากัน แล้วนำไปตั้งเตา เปิดไฟเบา คนจนน้ำตาลละลาย ใส่พริกแดง แล้วคนอีกครั้ง ปิดไฟ นำไปพักไว้ ต่อไป ผสมกุยช่าย เกลือ น้ำมันพืช คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วไปห่อกุยช่าย นำแป้งจุ่มน้ำให้ทั่ว วางลงบนจาน ใส่กุ้ง แล้วก็กุยช่ายที่ผสมไว้เมื่อกี้นี้ พับด้านข้างทั้งสองด้านเข้าหากัน และพับด้านล่างขึ้นด้านบน ม้วนจนสุด เราก็จะได้กุยช่ายหนึ่งชิ้นหน้าตาแบบนี้
Okay.
ทำที่เหลือจนหมดจะได้ประมาณหกชิ้นนะ แล้วนำไปนึ่งในน้ำเดือดห้านาที สุกแล้วไปจัดใส่จานกันเลยจ้า กินกับน้ำจิ้มที่ทำจากง่วนเชียงซีอิ๊วหวาน กุยช่ายญวน จะกินให้หายอยากไปเลย
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย